ปัญหาน้ำในสายแคนนูล่าเป็นปัญหาที่อาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่อระบบทางเดินหายใจของผู้ป่วยได้ วันนี้เราจะมาให้ความกระจ่างถึงสาเหตุและวิธีการแก้ไขกันครับ ปัญหาน้ำในสายเกิดจาก2สาเหตุสำคัญได้แก่ 1. อุณหภูมิที่แตกต่างกันในแต่ละห้อง 2. ความชื้นในอากาศผสมกับความชื้นในสายแคนนูล่า วิธีแก้ไขปัญหาน้ำในสายข้อที่ 1 นำเครื่องผลิตออกซิเจนไว้ในห้องเดียวกับผู้ป่วย ข้อที่ 2 ลดระดับน้ำในกระปุกให้ความชื้น ข้อที่ 3 ใช้ตัวกรองช่วยดักความชื้นและตัวป้องกันไอน้ำร่วมกับเครื่องผลิตออกซิเจน โดยเสียบสายซิลิโคนต่อเข้ากับเครื่องผลิตออกซิเจน ปลายสายอีกด้านต่อเข้ากับตัวดักความชื้น ตัวกรองความชื้นจะช่วยดักไอน้ำที่ผ่านเข้าสู่สายแคนนูล่าเพื่อป้องกันละอองน้ำสู่ทางเดินหายใจของผู้ป่วย